เรียน พิษโลสกูลนะคะตอนนี้ก็กำลังใส่บาตรอยู่นะคะเพราะท่านอันนี้เป็นชาวเกาหลีมา4 ครั้งแล้วนะคะก็เรียนให้ได้รับทราบนะคะแล้วก็จะมีชาวเกาหลีแทรกอยู่ประปรายนะคะก็จะเนียนกับคนไทยไปเลยนะคะก็จะมีถือว่าในชุมชนหมู่บ้านเราโรงเรียนเนี้ยมีความหลากหลายจริงๆค่ะ ในโอกาสนี้นะคะท่านที่มาใหม่นะคะสามารถมาตั้งแถวต่อฝ่ายซ้ายได้เลยนะคะด้านบอร์ดนะคะด้านบอร์ดมาต่อได้เลยนะคะหน้ากระดานหลังจากด้านนี้เสร็จก็จะไป ด้านโน้นต่อนะคะท่านที่รอก็เชิญด้านในได้เลยต้องขอขอบคุณมากนะคะท่านที่ใส่บาตรเสร็จแล้วนะคะก็อยากจะให้ที่ล้างจานของเราอยู่ด้าน ขวามือนะคะด้านข้างศาลาคุณถ่วงนะคะก็สามารถล้างจานแล้วก็มานั่งด้านในได้ท่านที่มาใหม่เชิญเลยนะคะมาตั้งแถวด้านใน พี่น้องจิตอาสาพี่น้องกิจกรรมช่วยแจ้งด้วยนะคะว่าเชิญนั่งด้านในได้ค่ะมีที่ ให้สำหรับนั่งต่อแล้วค่ะนะคะขอบคุณผู้ปกครองที่ใส่บาตรเสร็จแล้วนะคะก็ให้ไปล้างจานเตรียมที่จะมาฟังธรรมนะคะ ผู้ที่มาใหม่นะคะขอแจ้งนิดนึงนะคะสำหรับข้าวเราจะใส่ในบาตรส่วนกับข้าวจะที่ฝาบาตรนะคะก็แจ้งมาให้ทราบนะคะ
เอามาใหม่มาใหม่เต็มแล้วเอาไปถ่ายทั้งนั้นน่ะ เอามาใหม่
หลังจากนี้นะคะอยากจะให้ผู้ปกครองที่ใส่บาตรเสร็จแล้วนะคะ ไปเข้าห้องน้ำอะไรให้เรียบร้อยนะคะล้างภาชนะเรียบร้อยแล้วนะคะอยากจะเรียนเชิญมาเตรียมรอที่จะฟังธรรมต่อเลยนะคะซึ่งวันนี้นะคะพ่อครูได้เมตตามาเทศให้ได้รับฟังทั้งคุณพ่อคุณแม่เลยนะคะส่วนลูกๆด้วยนะคะพาคุณแม่ล้างจานเสร็จด้านในอาคารบุญถ่วมเลยนะคะ ท่านที่มาใหม่นะคะเดี๋ยวจะมี คุณบุญรอดนะคะหรือพี่หยองช่วยจัดสถานที่ให้นั่งต่อนะคะ เชิญเลยค่ะท่านใดที่มาใหม่นะคะ ซึ่งเป็นวัฒนธรรมนะคะที่เราได้ดำเนินสืบต่อกันมายาวนานแล้วนะคะกับ วัฒนธรรมดีงามแบบนี้นะคะในช่วงวันแม่นะคะมีคุณพ่อคุณแม่ได้มาร่วมทำบุญร่วมกันนะคะทุกปีเลยนะคะเราอยากจะเรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะให้ได้มากันทุกปีเลยนะคะเชื่อว่านอกจากจะได้ ให้ความอบอุ่นกับลูกแล้วนะคะก็จะได้พบสิ่งดีๆอย่างวันนี้นะคะก็ได้ความเมตตาจากท่านสมณะแล้วก็ครอบครูค่ะเมตตามาบิณฑบาตแล้วก็มีเทศน์นะคะก่อนที่จะรับประทานอาหารด้วยนะคะดังนั้น อีก1 ชั่วโมงกว่าๆที่เราจะได้รับฟังเทศน์นะคะอยากจะให้ทุกท่านที่ใส่บาตรเสร็จแล้วนะคะเก็บภาชนะเคลียร์ตัวเองเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยแล้วก็เชิญ